สินเชื่อไทยพาณิชย์ your loan วงเงินสูงสุด สอง ล้านบาท ผ่อนนาน หกสิบ เดือน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Keng kk กับผมเก่งนะครับ ครับในวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตตัวสินเชื่อของธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่า SCB นะครับ โดยสินเชื่อตัวนี้นะครับผมจะมีชื่อว่า your loan นะครับผมลักษณะเด่นนะครับผมของตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับก็คือทางเรานะครับผมจะไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องมีหลักทรัพย์ หรือว่าบุคคลค้ำประกันในการยื่นเรื่องขอสินเชื่อตัวนี้นะครับ ในเรื่องของจุดเด่นนะครับผมหรือว่าข้อดีของตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับผมก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมข้อแรกเลยนะครับผมในเรื่องของวงเงินนะครับผมจะอนุมัติเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับผมจะอนุมัติเนี่ยตั้งแต่ ห้าพัน จนถึง สอง ล้านบาทเลยนะครับผมข้อดีอย่างต่อมานะครับผมก็คือในเรื่องของระยะเวลาในการผ่อนชำระนะครับผมจะเลือกได้เนี่ยตั้งแต่ หกสิบ งวดนะครับผมถ้าเกิดว่าเราผ่อนชำระเป็นรายเดือน หรือว่า หนึ่งร้อยสามสิบ งวดนะครับผมถ้าเกิดว่าเราส่งเนี่ยเป็นรายสองอาทิตย์นะครับผมอย่างต่อมานะครับผมก็คือรายการผ่อนชำระนะครับผมเราสามารถเลือกได้นะครับผมว่าจะผ่อนชำระเนี่ยเป็นแบบรายเดือนหรือเป็นแบบรายสองอาทิตย์นะครับผมและข้อดีอย่างสุดท้ายเลยนะครับผมก็คือการคิดดอกนะครับผมจะเป็นการคิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกนะครับ ครับในส่วนของคุณสมบัตินะครับผมของผู้ที่สามารถยื่นเรื่องขอตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมข้อแรกเลยนะครับผมก็คือจะต้องเป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทยนะครับผมอย่างต่อมานะครับผมจะต้องมีอายุนะครับผมอยู่ในช่วง ยี่สิบ จนถึง หกสิบห้า ปีนะครับผมส่วนต่อมานะครับผมจะต้องเป็นผู้ที่มีรายได้นะครับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะครับและอย่างสุดท้ายนะครับผมตัวสินเชื่อตัวนี้จะต้องไม่มีสินเชื่ออื่นนะครับผมที่อยู่ระหว่างการดำเนินการสมัครนะครับ ในส่วนของเอกสารนะครับที่เราจะต้องเตรียมเพื่อใช้ในการยื่นเรื่องขอสินเชื่อตัวนี้นะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมในกรณีนะครับที่เราเป็นพนักงานประจำนะครับผมก็จะมีเอกสารอยู่แค่สองตัวนะครับที่เราจะต้องเตรียมนะครับก็คือตัวแรกเลยเนี่ยจะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนนะครับผมตัวที่สองนะครับผมก็จะเป็นสำเนาสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดนะครับครับผมในกรณีที่เราเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับผมเอกสารที่เราต้องเตรียมนะครับผมก็ค่อนข้างคล้ายคลึงกันนะครับผมตัวแรกเลยนะครับผมก็จะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนนะครับผมส่วนต่อมานะครับผมก็จะเป็นเอกสารยืนยันรายได้นะครับผมก็อาทิเช่นนะครับผมใบแจ้งยอดนะครับผมฝากเงินย้อนหลังหกเดือนหรือว่า statement นะครับผมหรือว่าหนังสือรับรองนะครับผมการเสียภาษีเงินได้นะครับ ครับผมแล้วก็จะเป็นเอกสารยืนยันการประกอบธุรกิจนะครับผมอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมเป็นเอกสารเกี่ยวกับการจดทะเบียนการค้านะครับ ในส่วนของช่องทางการสมัครนะครับผมตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับทางเราจะต้องไปสมัครที่สาขาของธนาคารโดยตรงนะครับผมโดยทางเรานะครับผมจะต้องไปยื่นเรื่องนะครับผมด้วยตัวเองนะครับผมว่าทางเรานะครับมีความประสงค์ที่จะสมัครตัวสินเชื่อ your loan ตัวนี้นะครับ ครับผมโดยภาพรวมแล้วนะครับผมตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับก็จะมีข้อดีอยู่หลายจุดเลยนะครับผมจุดแรกเลยนะครับผมก็คือในเรื่องของวงเงินในการอนุมัตินะครับจะค่อนข้างสูงเลยนะครับอยู่ที่สูงสุดเนี่ยสองล้านบาทเลยนะครับข้อดีอย่างต่อมานะครับผมก็คือเป็นในเรื่องของหลักทรัพย์นะครับผมถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะยื่นเรื่องตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับผมไม่จำเป็นที่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือว่าบุคคลในการค้ำประกันนะครับผมข้อดีอย่างที่สามนะครับผมที่เห็นได้ชัดเลยนะครับผมก็คือช่วงอายุในการสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับผมจะอยู่ที่ ยี่สิบ จนถึง หกสิบห้า ปีนะครับผมโดยทั่วไปแล้วนะครับผมสินเชื่อโดยทั่วไปเนี่ยจะจำกัดช่วงอายุอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ จนถึง หกสิบ ปีนะครับผมแต่ในตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับผมขยายมาอยู่ที่ หกสิบห้า ปีนะครับ ครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับลองสมัครสินเชื่อตัวนี้แล้วได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้นะครับ ครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทางเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ผมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ